โหว่าไง ของมาส่งเหรอ โอ้ ฮะ กูโดนจับอย่างนั้นเหรอ อ่า
สวัสดีครับเสี่ย
โหล ว่าไง ของมาส่งเหรอ ได้ได้ของมีพร้อมอยู่แล้ว ส่งที่ไหนล่ะที่เดิมเลย งานด่วนไหมโอเคงานด่วนใช่ไหม ได้ได้ได้เดี๋ยวจัดให้ เฮ้ยน้องมานี่สิ
ครับเสี่ย
เดี๋ยวเอาของไปส่งนะ เอาไปส่งที่เดิม รอบนี้งานด่วนอย่าให้พลาดอ่ะ
ได้ครับ
เฮ้ยเอารถไปเก็บด้วย
ครับเสี่ย อืมของล็อตนี้ดีจริงๆ
ไปโทรมาอ๋อ โหลว่าไง
เสี่ยครับ ผมเจอด่านครับเสี่ย
เจอด่านเหรอ เฮ้ยไม่ต้องกลัว กูเคลียร์ไว้หมดแล้ว ผ่านไปได้เลย
เสี่ยคุยแล้วใช่ไหมครับ ได้ได้ได้ครับ เดี๋ยวผมไปครับ
โอเคนะเออเออแล้วอย่าลืมมาส่งข่าวให้กูด้วยแหละ มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย อร่อยไหม เหี้ยวันๆไม่ทำงานทำการ แม่งนั่งแดกอย่างเดียวแดกจนของในตู้เย็นกูจะหมดอยู่แล้ว นอนดีกว่ากู
ครับ
ครับ
ครับจับรถก่อนครับ
ครับจับกุญแจครับ นี่มันจุดกวดขันวินัยจราจรครับ เนี่ย เราไม่ใส่หมวกเลยไหนดูดิมีเลย
ป้ายทะเบียนก็ไม่ติดนะน้อง
เอ่อป้ายทะเบียนไม่ติดเดี๋ยวพี่ให้เราชิดขวาก่อนนะ
ชิดขวานะครับชิดขวานะ
ได้ได้ครับ
ไอ้พวกพี่เขาตรวจ
คู่นะครับ
อ่าเดินลงจากรถก่อนครับ
ใช้เวลาไม่นานครับ
โอ้หวานเจี๊ยบเลยเราเนี่ย หมวกไม่ใส่ทะเบียนไม่มีนะไหนเปิดเปิดเบาะดูนะ
ได้ได้
เปิดใต้เบาะนะครับ
ไอ้ดูคู่มือรถก่อนครับคู่มือรถมีหรือเปล่า
มีคู่มือรถหรือเปล่า
ไม่มีครับพี่
ไม่มีเหรอ
รถรถพี่ครับ
มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยหมูเต็มเลยของ
ไหนดูมีไหม
มีด้วยโอ้โห อ่าไหนไหนยกมือขึ้นยกมือขึ้นถอดหมวกถอดหมวกถอดหมวก
เอาถอดดิเช็คหน่อย
โอเคโอเควางวางหมวกไว้
ให้ความร่วมมือนะครับขออนุญาตตรวจค้นนะครับ
เอามือเอามือขึ้นบนหัวครับหงายมือหงายมือไหว้หงาย
อ่าขออนุญาตตรวจค้นครับ
หงายมือขึ้นหงายมือขึ้น
มือไหว้ โอเค
อาขาครับอาขา โอเค ให้ความร่วมมือด้วยนะครับ
โอ้ย
อะไรเนี่ย
อันนี้พกอะไรมาเราพกอะไรมาเนี่ย
อะไรเนี่ย นี่ครับพี่
ใช่เปล่าไหนดูหน่อย
อ้าว
ไหนโอ้โห หมวกไม่ใส่ยังจะมีของอีก
อ้าว
ไหนดูซิคืออะไร
ไหนดูไอ้อะไรใช่เหรอ
อือหือ โอ้โห
อ้าวชัดเจนเลย
โอ้แป้งที่จมูกนี่ใช่ไหมเนี่ย
นี่ไงครับพี่
เติมมาด้วยหรือเปล่าเนี่ยอือหือ
นิดนึงพี่
ไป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 ควบคุมตัวไป
อ่ะเดี๋ยวพี่เชิญไปโรงพักนะ
ได้ได้ครับ
ไปไปกับพวกพี่ อ่าตอนเนี้ยน้องพวกพี่ของกลางน้องมาแล้วน้องถูกควบคุมตัวแล้ว คือน้องอ่ะมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้คำน้องให้การอ่ะคำให้การของน้องอ่ะ จะเป็นพยานหลักฐานชั้นศาลน้องมีสิทธิ์ที่จะ โทรหาบุคคลที่ไว้วางใจหรือโทรหาทนายน้องมีสิทธิ์ที่จะ รักษาพยาบาลเมื่อน้องบาดเจ็บ ที่จะถามว่าน้องอ่ะอยากจะโทรหาใครไหมหรือติดต่อใครไหมมีไหม
โทรขอโทรหาพี่ครับพี่
อ่าสมมติงั้นโทรได้เลย
ได้ครับครับ
ใครโทรมาวะ โหล
โหลครับ
ว่าไงงานเรียบร้อยไหม
เสียผมโดนจับ
ฮะ มึงโดนจับอย่างนั้นเหรอ ไอ้บ้าเอ้ย ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้วะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจัดการให้
ได้ครับเสีย
โหลครับสารวัตร
สวัสดีครับเสี่ย
ทำไมของรอบนี้ผมผ่านไปไม่ได้ล่ะครับ ไหนบอกเราคุยกันแล้วไง
อ๋อพอดีลูกน้องมาใหม่ครับเดี๋ยวผมจัดการให้
อ๋อดีเลยสารวัตรครับ สุดสัปดาห์นี้ผมมีจัดงานเลี้ยง สารวัตรช่วยพาน้องๆของสารวัตรมากินเลี้ยงที่บ้านผมหน่อยครับผมอยากทำความรู้จักกับน้องๆครับเพื่อ ธุรกิจของเราและเพื่อผลประโยชน์ของเราทั้งคู่ครับ ตามนี้นะครับสารวัตร โอเคครับผม
ได้ครับเสี่ย
ขอบคุณครับ อืมอากาศดีเว้ยวันนี้ เฮ้ย ใครชวนกูเนี่ย มึงเหรอ
ไม่ใช่ครับไอ้อ้วนชนครับ
มึงแต่งตัวอะไรของมึงเนี่ย นี่กูจัดงานเลี้ยงนะเว้ย ไม่ใช่เปิดสำนักคนตื่นทำ แต่มึงนี่ อย่างนี้ เอามาติดตัวไม่ดีเลยดิ แม่งเอ้ยเสียอารมณ์หมดเลย
โอ้ยบริการกูแต่ละคน นี่กูจ้างบริการหรือกูจ้างเงาะป่ามาวะเนี่ย โอ้ หัวจะปวดเฮ้ย
เอ้าสารวัตรสวัสดีครับ
ครับครับ
อ่าช่วงนี้เป็นไงบ้างครับสารวัตร
เยี่ยมสบายดี
อ๋อโอเคครับผม
แต่ว่าผมมี ลูกน้องจะมาให้แนะนำครับ
อ๋อดีเลยครับดีเลยครับ ไหนพาผมไปหน่อยได้ไหมครับผม
มามาครับ
เอ้ยพวกมึงสามตัวรออยู่นี่นะ
ครับ
ดูแลความเรียบร้อยด้วยไม่ต้องตามกูมานะครับ
เชิญครับนี่น้องใหม่มาแนะนำตัวครับ
อ๋อได้พามาเลยครับพามา
มามามาครับ ครับเรียนหน่อยนะ
สวัสดีครับครับครับผม
ครับ
โอ้หน่วยก้านดีมากเลยเนี่ยแสดงว่าสารวัตรดูแลกันดีมากเลยฮะ
ครับดูแลดี
อืม โอเคโอเค เออสารวัตรดูธุระครับผมก่อนนะ อ่าน้องๆเชิญข้างในก่อนได้เลยนะเออผมคุยธุระกับสารวัตรก่อนครับ
เฮ้ย นั่นมันตำรวจที่จับเรานี่หว่า
ใช่
ใช่ดิจำได้ชุดเลยอ่ะ
ไอ้นั่นเออผมจำไอ้นั่นได้ไอ้นั่นจำไอ้นั่นได้
ใช่ มันตำรวจจับเราไง ดูดิ
สัตว์มึงตาย เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
ไอ้พวกตำรวจเนี่ยไปไหนหมดวะไอ้เหี้ยมึงจับกูไว้มึงอยากตายออกมาออกมาไอ้เหี้ย มา ฆ่าพวกมันให้ตายหมด
ไหน ใช่ป่ะ
เฮ้ยเอาไงดีวะมันโดนยิงตายแล้ว
ไปไหมพี่
ไปอยู่ทำไมหนีดิ
พี่อะไรเนี่ย
หยุด หยุดหยุดหยุดเจ้าตำรวจอย่าขัดขืน ลงไปลงไปลงไปลง ลง
เอาครับครับ
เร็ว มือสั่นไทยถอย พลิก ไป พลิกตัว
ยอมแล้วครับยอมแล้วครับยอมแล้วครับ
ยอมแล้วครับถอยลง
ยอมแล้วครับ
เฮ้ยโดนจับอีกแล้วอ่ะ
ผมมึงอยู่แล้วนะสองครั้งแล้วเนี่ย
ไม่หลา ไปดูจับที่โรงพัก
กฎหมายที่เกี่ยวข้อง
You know I'm gonna get.
เกลียดเกลียด
อะไรเนี่ย
ผมมาดิ
หัวเข่ากลาง
ที่
ที่บ้านอ่ะ
เรามันนั่งเรียบร้อยก่อนบัง
ที่ว่าประเทศไทย